SMG Talk สวัสดีค่ะ พบกับแก้มใน SMG News Channel กันนะคะ ในช่วง SMG Talk ค่ะ ก่อนอื่นเลยค่ะ แก้มต้องขอแสดงความยินดีกับบริษัทสยามกลการจำกัด ที่ได้คว้ารางวัลสำนักงานสีเขียวหรือว่า Green Office ระดับประเทศมาครองเลยนะคะ และผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จนี้จะเป็นใคร และรางวัลแห่งความภาคภูมิใจนี้ได้มาอย่างไร วันนี้แก้มจะพาไปพูดคุยกันนะคะ ค่ะ และตอนนี้นะคะ แก้มก็นั่งอยู่กับคุณปราชญาเจริญยิ่ง ผู้จัดการทั่วไปฝ่ายบริหารในฐานะ EMR Environmental Management Representative ในโครงการนี้ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ แก้มต้องขอถามคุณปราชญาก่อนค่ะว่า ในโครงการนี้มีที่มาที่ไปอย่างไร และทำไมเราจำเป็นถึงจะต้องลงแข่งขันคะ
ครับ ในโครงการนี้เนี่ยเราได้รับแรงบันดาลใจมาจากท่านกรรมการผู้จัดการใหญ่นะครับ คือท่านดร.พรเทพพรประภา ซึ่งท่านได้ทำเกี่ยวกับทางด้านสิ่งแวดล้อม อย่างใหญ่หลวงเลย แล้วก็ในประเทศจนกระทั่งได้รับรางวัลจากต่างประเทศมา เราก็ มาดูว่าทางด้านบริษัทเราเนี่ย เราก็อยากจะทำ เจริญรอยตามท่านนะครับ ก็เลยขออนุมัติจากผู้บังคับบัญชาเนี่ย ทำISO 14001 เป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อม ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะทำให้เราเห็นว่า เป็นการทำเรื่องสิ่งแวดล้อมอย่างมีมาตรฐานสากลนะครับ จากนั้นเนี่ยเราได้ดำเนินการมาเนี่ยปรากฏว่าประสบความสำเร็จได้อย่างดีและรวดเร็วนะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยคือทางด้านภาครัฐบาลเนี่ยก็ได้มีการ ไปร่วมมือกับทางต่างประเทศทั่วโลกในการที่จะทำให้ สิ่งแวดล้อมของโลกเนี่ย มันดีขึ้นนะก็ได้มา รณรงค์ให้กับ ภาคเอกชนและภาครัฐในประเทศเนี่ย ปรากฏว่าของเราเนี่ย ผู้ที่ทำการ consult เราเนี่ยนะฮะก็คือเป็นอาจารย์จากมหาวิทยาลัยมหิดล ก็มองเห็นแล้วว่าเราเนี่ยสามารถ ที่จะไปถึงมีศักยภาพไปถึงขั้นนั้นได้ ท่านก็เลยบอกว่าลองดูไหมว่าจะทำ Green Office ซึ่งมันจะยากขึ้นไปอีก แต่ว่าคิดว่าทำได้แล้วก็ทางภาครัฐมีให้ส่งประกวด เราก็ ตัดสินใจทำเราก็อยากจะทำให้ดีที่สุดเพื่อให้บริษัทเรามีชื่อเสียงนะครับ จากนั้นพอเราทำไปเสร็จเนี่ยเราก็เลยส่งประกวดเข้าไปก็ปรากฏว่าได้รับรางวัลระดับดีมากเหรียญเงิน
อื ม โอ
ซึ่งเป็นครั้ง้แรกที่เราส่งแล้วเราก็ได้รับรางวัลเลย
อืม
นะครับก็ถือว่า ประสบความสำเร็จไปในระดับหนึ่งครับ
อืม สุดยอดมากๆเลยนะคะแล้วในส่วนนี้ค่ะเรามีแนวทางอย่างไรเพื่อขอความร่วมมือคนในองค์กรของเราช่วยกันลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในครั้งนี้คะ
จากการที่เราทำเนี่ยเราก็ก่อนอื่นต้องมีการให้ความรู้กับพนักงานทุกท่านในอาคารนี้นะครับเพราะทุกคนเนี่ยจะต้องมีความรู้ความเข้าใจแล้วก็ กำจัดขยะได้อย่างถูกวิธีถูกประเภท ซึ่งเมื่อทุกคนเข้าใจแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะทำให้เกิดประโยชน์มากมายเป็นมาตรฐาน ในการกำจัดขยะทุกอย่างนะฮะเรารวมทั้งให้อบรมด้วยนะครับ
อืม
ซึ่งพนักงานก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีครับ
แล้วในปี 2564 นี้ค่ะเราจะเตรียมเข้ารับการประกวดอีกรอบหนึ่งไหมคะ
คือในทางด้าน Green Office เนี่ยจากการที่เราทำแล้วเนี่ยเรามีผลอยู่3ปีครับ
อ๋อ
คิดว่าปีนี้เราก็คงจะยังแต่ว่าเราจะต้องคงรักษาไว้ให้อยู่ในมาตรฐานให้ได้ครับ
โอเคค่ะแล้วคุณประชามีอะไรฝากถึงพนักงานในบริษัทถึงรางวัลนี้บ้างไหมคะ
สำหรับโครงการนี้เนี่ยสำหรับผมคนเดียวคงทำไม่ได้นะครับ ก็ได้รับความร่วมมือร่วมใจ จากพนักงานทุกท่านในอาคารนี้ทั้งหมดที่ร่วมแรงร่วมใจกันทำแล้วก็ทำจนประสบความสำเร็จมา ทั้งนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่อยู่ในอาคารนี้ที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีครับ
ได้ค่ะยังไงขอบคุณมากนะคะค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็ได้ทราบถึง รางวัลอันมีเกียรตินี้มีเส้นทางความเป็นมาอย่างไรค่ะวันนี้ค่ะแก้มต้องขอขอบคุณคุณปราชญาเจริญยิ่งที่ให้เกียรติมาสัมภาษณ์ในครั้งนี้นะคะ ติดตามชม SMG News Channel ได้ใหม่ในช่วง SMG Talk วันนี้ค่ะแก้มลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ